สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวฟังก์ชัน ใหม่ของ KyoKoa นะครับ ซึ่งมีมาสักพักแล้วแหละ แต่ผมเพิ่งมาทำรีวิวให้ ว่ามีคนอยากใช้นะ แต่ใช้ไม่เป็น เดี๋ยวผมมาสอนใช้นะครับ โอเค ขั้นแรกเชิญบอท KyoKoa นะ เหมือนเดิม เดี๋ยวทิ้งลิงก์เชิญไว้ให้ใต้คลิป โอเคครับ ขั้นแรกเข้ามานะ อย่าลืมให้ยศบอทอะไรให้เรียบร้อย โอเค ขั้นแรกสร้างห้องมาก่อน เราจะใช้เป็นระบบฝากบอก อ่ะ สร้างห้องฝากบอกมาก่อน จะมีสามห้องประมาณนี้ ห้องฝากบอกแล้วก็ห้องคู่มือ แต่ถ้าใครไม่อยากได้ห้องคู่มือไม่ต้องสร้างก็ได้ แต่ถ้าใครแบบอยากให้คนอื่นรู้วิธีใช้หรือแบบคนอื่นดิสเยอะๆ คนอื่นไม่รู้วิธีใช้ก็ห้องคู่มือมีไว้ก็ได้ครับ แล้วก็ ห้อง log สำหรับเช็ค log นะครับ เช็ค log คนฝากบอกกันนะ โอเค ขั้นแรกนะครับ วิธีใช้ ทับนะครับ แล้วก็ตั้งค่าข้อความฝากบอก แล้วก็เลือกห้องที่เราจะ ให้มันฝากบอกนะครับ ผมทำเป็นห้องฝากบอก ผมก็เลือกห้องนี้แล้วกัน โอเค ห้อง log นะ ผม อันนี้เป็นห้อง log โอเค แล้วก็เลือกห้อง log ที่เราทำไว้นะครับ ห้องคู่มือ แล้วก็เลือกห้องคู่มือที่เราทำไว้นะ โอเค ปึ๊บ จากนั้นจะขึ้นเป็นหน้าต่างอย่างเงี้ยให้เราตั้งค่ามา ลิงก์ จี เอ เอฟ ก็คือเราเอาภาพคลิปของเรามาใส่ได้เลยครับ